นี่
ปกติถ้าเกิดส่วนมากลงใต้จะ2ตันกว่า2ตัน7ได้อยู่ครับ
ใช้ล้อใจแอนมาเป็นไงบ้างพี่
ใช้ดีครับพี่ มันไม่ร่อนมันไม่อะไรมันขับง่ายและอย่างเราลูดกระจายเลย
สวัสดีแฟนเพจ Lenso and ไรเดนไทยครับวันนี้นิวเจอตู้เย็นซิ่งคันหนึ่งครับนี่ด้านหลังของเราจากทีมซากุระครับคันนี้เป็นขนอาหารสัตว์เมื่อกี้แอบคุยกับพี่เขาแล้วก็คันนี้เป็นเพลาเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะกันหน่อยดีกว่าว่างบประมาณคร่าวๆคันนี้ทำอะไรไปบ้างแล้วก็หมดไปเท่าไหร่ครับไป โอ้โห สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับพี่ครับ
ชื่อนกนะครับของเสร็จแล้ววันนี้มาส่งอะไรครับ
อ๋อมาส่งอาหารสุนัขครับตรงนี้เลยครับข้างหลังเนี่ย
เป็นตู้เย็นซิ่ง
ใช่ตู้เย็นซิ่งครับพี่ก็มีหลายอย่างครับพี่ เป็นพวกไอ้ซาลาเปาของแช่แข็งครับ
อ่ะไหนพาไปดูรถพี่หน่อยว่าแต่งอะไรบ้าง
อ่ะได้ครับผมครับ เริ่มตรงไหนก่อนพี่
จริง เอาหัวรถเลย
อ่ะครับผม
โอ้โหแอบซิ่ง
<laughs>
แต่คือใช้งานได้จริง
ใช้งานได้จริงครับผม
โอ้โหทำอะไรบ้างครับคันนี้
ก็มีทำแม็กของ Lenso ฝากระโปรง แล้วก็ ส่วนมากก็แต่งพวกภายนอกเล็กๆน้อยๆครับผม
ก็คือแต่งไว้ใช้งานจริง
แต่งไว้ใช้งานจริงครับ
โหไหนเลือกเป็น Lenso ตัวไหนเนี่ยอ๋อข้างหน้าเป็น Giant XL4
ครับผม
คันนี้ใส่ขอบเท่าไหร่ครับ
คันนี้ข้างหน้าใส่ขอบ15ครับพี่
15
ครับผม
โหเป็นเพลาเดิม
เพลาเดิมครับผม
5รู
5รูครับ
แล้วด้านหลังอะพี่
ด้านหลังขอบ10ขอบ14ครับพี่
ด้านหลังคอ14เป็น XL2 คอ14รองรับน้ำหนักได้วงนั้น
ครับ
1.5 ตัน
ใช่ครับผม
2วงก็3ตัน
ครับผม
ปกติขนที่กี่ตันนี่
ปกติถ้าเกิดส่วนมากลงใต้จะ2ตันกว่า2ตัน7ได้อยู่ครับ
อ๋อ2ตัน7ใช้รถมากี่ปีแล้วเนี่ย
คันนี้เพิ่งออกมาได้2ปีกว่าแล้วครับ
2 ปีกว่า
ครับผม
อ๋อแล้วคือล้อก็คือใช้มานานแล้วก็จากรถคันเก่าเลย
ล้อตอนแรกอะใช้ข้างหลังมานานแล้วครับข้างหน้าเพิ่งมาเปลี่ยนดูครับ
อ๋อไปเบิกที่ไหนมา
ไปเบิกที่ร้านแจ็คมาครับแจ็คตลาดไทยครับ
โอ้ยของดีร้านดี
ครับผม
อันนี้หมวกมันเป็นครึ่งใบอะครับ
ใช่ครับผม
แล้วงบตู้เย็นอ่ะพี่มันประมาณเท่าไหร่อ่ะ
งบตู้เย็นมันออกมาจากพร้อมศูนย์นะครับพี่
อ๋อก็คือออกมาเป็นท่านี้เลย
ใช่ครับออกมาเป็นท่านี้เลยครับและ
ภายในห้องโดยสารได้แต่งอะไรไหม
ไม่ได้แต่งอะไรเลยครับม
อ๋อก็คือี
ดิฟฟี่เล็กๆน้อยๆครับพี่
ไหน
ได้ครับมันจะรกๆหน่อยนะครับพี่
ไป ได้พี่
อ่า
ก็คือเป็นรถใช้งานจริงแหละแต่ง
ครับผมประมาณนี้ครับพี่
แล้วใช้ล้อใจแอนมาเป็นไงบ้างพี่
ใช้ดีครับพี่ มันไม่ร่อนมันไม่อะไรมันขับง่ายและอย่างเราลูดกระจายเลย
ลูกกระจายเลยเหรอ
ใช่ครับพี่
รถหนักๆแบบนี้นะ
ใช่พี่
กี่ตันนะพี่เวลาขนดี
ก็นั่นแหละครับพี่อย่างที่บอกว่า2ตันกว่า2ตัน7 2ตัน5แล้วแต่ครับ
อ๋อก็คือใจแอนเอาอยู่
เอาอยู่ครับพี่
ใช้งานวันหนึ่งประมาณกี่กิโล
โอ้โหวันหนึ่งมี300-400โลได้อยู่ครับ
3 โล 400 โลโอ้โห
300-400ครับพี่
เนี่ยเป็นไงไหนเรามาก้มดูช่วงล่างห้องเย็นกันหน่อยว่า คันนี้หมดงบไปเท่าไหร่สำหรับเพลาเดิมทำอะไรบ้างครับ
ก็มีเสริมแหนบ มีโช้คไขว้ครับพี่
อันนี้หมดไปเท่าไหร่ครับ
อันนี้หมดไปประมาณหมื่นนิดๆครับพี่
หมื่นนิดๆนี่แอบเห็นท่อด้วย
ครับผม มีท่อซิ่งนิดหน่อย
โอ้โห แอบซิ่งแอบซิ่ง
แอบซิ่งครับ
ไหนขอดูข้างในหน่อยพี่
ข้างในตู้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเขาหาว่าแบบว่าไม่ได้ใช้งานจริง
โอเคครับพี่ได้ครับ มันจะเย็นๆหน่อยนะ
โอ้โหอยากอยู่ตรงนี้นานๆจัง
อ่าฮ่าฮ่านี่ครับพี่ก็ประมาณนี้
ขนจริง แน่นๆเน้นๆโอ้ยขออยู่ในนี้นานๆเลยนะ
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
เย็นเจี๊ยบตรงนี้ร้อนมาก
ครับผม
คร่าวๆประมาณนี้เรามีสังกัดมีอะไรไหม
ครับผม ก็มีครับ คันนี้สังกัดนะครับ มึงก็รู้ว่ากูติดลำ
ไหนเพจไหนเพจ
นี่ครับพี่ตามนี้เลยครับ
นี่ โอ้ชอบมากเลยกระเจียวซิ่ง
กระเจียวซิ่ง
ครับฝาก Facebook หน่อยครับช่องทางการติดตาม
ธนกรนิลรัศมีครับผม
โอเคแล้วก็ฝากกลุ่มด้วยไปติดตามกันหน่อย
ฝากกลุ่มติดตามนี่เลยนะครับมึงก็รู้ว่ากูติดลำติดตามทางช่องทางเพจนี้เลยนะครับ
นี่วันนี้นิวก็ขอบคุณพี่นุ๊กมากครับสำหรับผู้ใช้งานจริงๆ
โอเคครับ ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่เป็นไงกันบ้างครับสำหรับแนวทางอีกแนวทางหนึ่งสำหรับผู้ใช้งานจริงๆนะครับก็ใช้ล้อ Giant เพลาเดิมนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน้าเพจ Lenso and Raiden Thai ครับ สุดท้ายแล้วนี่ฝากการรับประกันล้อ Giant ไว้นิดนึงนะครับรับประกันโครงสร้าง10ปีสี2ปีครับเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับบ๊ายบาย หล่อมาก